วันนี้ตรงกับวันอังคารที่หนึ่งกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความจริงกระผมอาตมภาพน่าจะนอนสลบสลายไปจนกว่าจะได้ยินเสียงระฆังทำวัดเช้าเลย แต่พอดีว่าประมาณตีสามสิบห้านาทีฝนก็กระหน่ำลงมาอย่างหนัก จึงได้ตื่นเพราะเสียงฝน แล้วเดินจากที่พักไปยังสำนักงานเจ้าอาวาสวัดท่าขนุน ล้างหน้าล้างตาแต่งองค์ทรงเครื่องแล้วออกไปเจริญพระกรรมฐานและทำวัดเช้าร่วมกับพระภิกษุสมณเณรทุกรูป เพียงแต่ว่าฝนที่ตกอยู่ทำให้ไม่ได้ยินเสียงระฆังเรียกบิณฑบาต จึงออกไปช้ากว่าพระภิกษุสมณเณรถึงสิบสามนาทีด้วยกัน แต่ด้วยความที่เป็นคนเดินเร็วมาก โดยปกติบุคคลทั่วไปจะใช้เวลาเดินประมาณชั่วโมงละสี่กิโลเมตร นี่หมายถึงคนที่เดินเก่งเป็นมาตรฐาน แต่กระผมอาตมภาพนั้นเคยเดินป่าทุ่งใหญ่นเรศวร สิบสองชั่วโมงทะลุเก้าสิบสามกิโลเมตร เฉลี่ยได้ประมาณแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมง นั่นเป็นภูมิประเทศขึ้นเขาลงห้วยด้วย ส่วนในทางราบนั้นไม่ทราบว่าถ้าตนเองเร่งฝีเท้าแล้วจะได้กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าเดินไปทันพระภิกษุสมณเณรที่หัวสะพานคอนกรีตทางฝั่งตลาด แล้วก็เลยออกบิณฑบาตโดยที่รอดจากฝนมาได้อย่างบุดหวิด เมื่อกลับมาฉันเช้าแล้วก็หอบเอาสัญญาบัตรพัดยศขึ้นรถแล้วตรงไปยังวัดเขื่อนวชิราลงกรณ์ โดยปกติแล้วถ้าหากว่ามีการรับพระราชทานเลื่อนหรือว่ารับพระราชทานตั้งพระครูสัญญาบัตรของคณะสงฆ์อำเภอทองผาภูมิ ก็จะมีการจัดงานฉลองให้ที่วัดปรังกาสีของหลวงพ่อพระครูวรกาญจนโชติเจ้าคณะอำเภอทองผาภูมิ แต่ด้วยเหตุที่ว่าระยะนี้ยังอยู่ในระหว่างจัดงานสวดพระอภิธรรมถวายพระครูกาญจนปัญญาวุฒิ อดีตรองเจ้าคณะอำเภอทองผาภูมิอยู่ที่วัดเขื่อนวชิราลงกรณ์ทุกคืน สถานที่ทุกอย่างก็จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว จึงได้ย้ายการฉลองจากวัดปรังกาสีไปที่วัดเขื่อนวชิราลงกรณ์ เมื่อพวกเราพร้อมแล้วกับผมอาตมาภาพก็จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย นำพระครูสัญญาบัตรทั้งเก่าและใหม่ตลอดจนกระทั่งพระภิกษุสามเณรและญาติโยมที่มาร่วมงาน ทำการเจริญพระพุทธมนต์หลังจากที่กราบพระแล้วถึงได้ตั้งกระบวนแห่รอบอุโบสถวัดเขื่อนวชิราลงกรณ์ โดยมีน้องๆจากวงโยธวาทิต โรงเรียนทองผาภูมิวิทยา เดินตามขบวนบรรเลงเพลงให้อย่างสนุกสนาน ครั้นครบสามรอบแล้วก็ตรงไปยังศาลาการประเรียนวัดเขื่อนวชิราลงกรณ์ โดยมีนายชาคริตตันพิรุณนายอำเภอทองผาภูมิมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ครั้นได้เวลาท่านชาคริตก็อ่านตาตั้งหรือเรียกง่ายๆว่าสัญญาบัตร ของกระผมอาตมภาพ ของหลวงพ่อสังวรพระครูปิยศีลสังวรการเจ้าคณะตำบลลิ่นถิ่นเขตสองเจ้าวาดวัดวังหิน พระครูประภัสสรกาญจนคุณเจ้าวาดวัดสะพานลาวประชาสรรค์ และพระครูวิสุทธิ์กาญจนธรรมเจ้าอาวาสวัดปากลำปิล็อก คณะสงฆ์นำโดยพระครูน้อยพระครูกิตติชยการเจริญชัยมงคลคาถา เมื่อเสร็จการเจริญชัยมงคลคาถาแล้วก็เป็นการถวายปัจจัยไทยธรรมและกรวดน้ำรับพร หลังจากนั้นทั้งทางคณะสงฆ์และฆราวาสก็มาถวายมุทิตาสักการะ หลวงพ่อพระครูวรกาญจนโชติและหลวงพ่อพระครูสุวิมลกาญจนวัฒน์รองเจ้าคณะอำเภอทองผาภูมิที่เหลืออยู่เพียงรูปเดียว เข้ามาถวายมุทิตาสักการะด้วยกระเช้าใบใหญ่และซองปัจจัย ต่อด้วยท่านชาคริตตันพิรุณนายอำเภอทองผาภูมิถวายทุเรียนลอยน้ำทองผาภูมิ ซึ่งท่านประมูลมาจากงานเทศกาลผลไม้ของดีทองผาภูมิและสืบสานงานลานบ้านลานวัฒนธรรม โดยที่ทุเรียนลูกนี้ราคาสามแสนบาท เป็นที่น่าเสียดายว่ากระผมอัตมภาพนั้นไม่สามารถที่จะฉันทุเรียนได้อีกแล้ว เนื่องเพราะว่ามีโควต้าปีละหนึ่งเม็ดเท่านั้น ซึ่งฉันเข้าไปแล้วก็ต้องยอมความดันขึ้นไปสองวันสามวัน จึงถวายให้กับทางคณะสงฆ์นำไปฉีกแบ่งกันในงานถวายภัตตาหารเพลวันนี้ เมื่อถ่ายรูปร่วมกันเรียบร้อยแล้วกระผมอาตมภาพก็ขอตัว วิ่งเข้ามายังกาญจนบุรีตอนแรกคิดว่าน่าจะทันขึ้นทางด่วนพิเศษสาย เอ็ม แปดสิบเอ็ด แต่ปรากฏว่าไม่ทัน เนื่องเพราะว่าวันนี้เป็นวันอังคารซึ่งเขาไม่เปิด ทางด่วนสายนี้จะเปิดบ่ายสามโมงวันศุกร์จนถึงเก้าโมงเช้าวันจันทร์ทุกอาทิตย์ ระยะนี้ให้วิ่งฟรีไปก่อนจนกว่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้วถึงจะเก็บค่าผ่านทาง กับผมอาตมาภาพจึงมาแวะฉันเพลด้วยข้าวกล่องจากร้านสะดวกซื้อที่บริเวณสถานบริการน้ำมันปตท.สโยก พร้อมกับโทรแจ้งเจเรนูเจ้าของร้านอาหารไอซ์ ซึ่งเป็นขาประจำของวัดท่าขนุน ว่าให้เตรียมเมนูสำหรับงานฉลองสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรพระราชทานของพระครูวิลาศกาญจนธรรมด้วย หลังจากนั้นก็ได้เดินทางฝ่ารถติดเข้ามายังวัดอุทยานซึ่งจะเป็นที่พักของคืนนี้ แล้วก็ต้องไปประจำการที่พุทธมณฑลในงานสืบสานงานพ่อต่อยอดโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย ซึ่งมีการจัดกิจกรรมอยู่ถึงสามวันต่อเนื่องกัน โดยที่กระผมอัตมภาพนั้นเป็นทั้งคณะกรรมการหลัก เป็นทั้งคณะอนุกรรมการ และเป็นทั้งอนุกรรมการปฏิบัติงานเฉพาะของโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า พูดง่ายๆว่าจะในฐานะตำแหน่งใหญ่ตำแหน่งเล็กก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ ในระหว่างที่กำลังทำงานรออยู่ปรากฏว่าคุณนวลจันทร์เพียรธรรม ประธานกรรมการบริษัท เอ็น ซี ทัวร์ ตลอดจนกระทั่งคุณหนึ่ง นางสาวนิชารีจันแก้ว และน้องการ์ตูนนางสาวสรันพรบุรินโกศ ได้นำเอาผ้าไตรไทยธรรมตลอดจนกระทั่งแจกันดอกไม้มาถวาย เป็นการมุทิตาสักการะวันเกิดย้อนหลัง และมุทิตาในการเลื่อนสมณศักดิ์ของกระผมอัตมภาพด้วย พร้อมกับมาแจ้งกำหนดการที่ได้นิมนต์กระผมอัตมภาพไปยังประเทศภูฏาน ซึ่งทาง เอ็น ซี ทัวร์จัดภายในปลายปีนี้หลังออกพรรษาแล้ว ซึ่งในเรื่องของการจัดทัวร์หรือว่าเดินทางท่องเที่ยวนั้น กระผมอัตมภาพถือสานักหนาว่าไม่ว่าจะเงินสงฆ์หรือว่าเงินส่วนตัวจะไม่ใช้ไปในเรื่องนี้เป็นอันขาด จะไปก็ต่อเมื่อมีผู้ที่จ่ายค่าท่องเที่ยวให้เท่านั้น ซึ่งโดยมากผู้ที่นิมนต์ก็จะเป็นผู้จ่าย แต่ด้วยความที่ว่างานนี้ ทั้งมาดามเฮงคุณสมหวังงามพฤกวานิช หมอมุกและคุณจีน่าลูกสาวร่วมกันจ่ายค่าเดินทางให้กระผมอัตมภาพและน้องเล็ก นางสาวจิราพรซื่อตรงต่อการรวมสองที่นั่ง โดยมีทิดแจ็คนายกรชัยบันดาลสิริกุลและน้องโอนางสาวปาริชัดอายุวัฒนะปวารณาถวายมาด้วย แต่กระผมอัตมภาพปฏิเสธไปเพราะเจ้าภาพโอนมาแล้ว ไม่เช่นนั้นแล้วผู้ที่รับภาระค่าใช้จ่ายตรงนี้จะต้องเป็นคุณนวลจันทร์เพียรธรรมจาก เอ็น ซี ทัวร์นั่นเอง ในเรื่องของการไปต่างประเทศนั้นมีบุคคลบางประเภทที่ ไอ คิว เตี้ยไอเดียต่ำปัญญานิ่มเห็นแก่ตัวสุดๆ มีการตำหนิว่าทำไมกระผมอัตมภาพจึงไปโดยที่มีน้องเล็กติดตามแต่เพียงผู้เดียว โดยไม่ได้พิจารณาว่างานที่ผ่านมานั้นกระผมอัตมภาพให้โควต้าพี่มุกดา นางสาวมุกดาเพชรชื่นสกุลพี่สาวของตนเองไปแทน ส่วนน้องเล็กนั้นต้องควักกระเป๋าเองหลายหมื่นบาทเพื่อเดินทางไปด้วย การที่เราเอาตนเองเป็นศูนย์กลางนอกจากไม่รู้จักมุทิตายินดีในความดีของผู้อื่นแล้ว ยังออกแนวอิจฉาริษยาเข้าไปต่อว่าในโซเชียลต่างๆ อยู่ในลักษณะแสดงออกถึงกำลังใจที่ต่ำมากของตนเอง เนื่องเพราะว่าลูกกิ๊บนางสาวอันตราลักษณะ ประกาศทริปไปซินเจียงเป็นเวลาหลายเดือน แต่ตนเองก็ไม่สนใจที่จะจอง พอคนอื่นเดินทางไปแล้วกระผมอัตมภาพนำมาเล่าเรื่อง ก็เกิดความอิจฉาริษยาขึ้นมา อยู่ในลักษณะที่ว่าสวรรค์มีทางไม่รู้จักไปนรกไร้ประตูกับตะกายมาเอง เนื่องเพราะว่าในตอนที่กำลังเกิดโทสะ ตำหนิด่าว่าคนอื่นจากมุมมองแคบๆของตนเองนั้น ถ้าตายลงไปช่วงนั้นก็จะมีทุคติเป็นที่ไปอย่างแน่นอน บุคคลทั้งหลายเหล่านี้จึงเป็นบุคคลที่น่าสงสารมาก ตอนเขาประกาศทริปไม่คิดที่จะไป แต่พอเห็นคนอื่นไปแล้วกลับมาร่ำร้องอยากจะไปและต่อว่า ทำไมตนเองถึงไม่ได้ไปด้วยเหล่านี้เป็นต้น ในส่วนของการไปประเทศภูฏานนี้ก็เช่นกัน คุณนวลจันทร์ประกาศทริปไว้นานแล้วก็ไม่ได้สนใจ ตอนนี้เต็มแล้วถ้าจะไปโวยวายเพื่อขอไปด้วยก็น่าจะไม่สำเร็จอีกเช่นเคย ในเมื่อเป็นเช่นนั้นท่านทั้งหลายก็จะต้องเอาไฟนรกเผาใจตนเองไปอีกนาน กระผมอัตมภาพก่อนหน้านี้เดินทางน้อยมากเพราะว่าคนไม่ทราบกติกาว่ากระผมอัตมภาพจะไม่จ่ายเงินส่งหรือเงินส่วนตัวเพื่อการท่องเที่ยว ในเมื่อมีคนรู้มากเข้าและแย่งกันจ่ายให้ ระยะหลังจึงเดินทางมากขึ้น แล้วตอนนี้ตำแหน่งพระสังฆาธิการก็หมดสิ้นไปเหลือเพียงตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นตำแหน่งตกงานในสายตาคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นงานประชุมงานคณะสงฆ์ต่างๆ ถ้าไม่ได้เกี่ยวเนื่องถึงก็ไม่ต้องไปยุ่งด้วย จึงทำให้มีเวลาเดินทางมากขึ้น การเดินทางนั้นก็ไม่ได้เดินทางไปรื่นเริงบันเทิงใจเหมือนกับคนอื่นๆ เนื่องเพราะว่าต้องภาวนาเพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศลให้กับท่านทั้งหลายที่ให้การอนุเคราะห์สงเคราะห์ ต้องส่งกำลังใจติดต่อกับบรรดาท่านที่เราไม่เห็นตัวอยู่ตลอดเวลา ซึ่งก็คือการซักซ้อมกรรมฐานไปด้วยนั่นเอง เป็นที่น่าเสียดายว่าในทริปจันทราประดับผืนทรายนั้น ทางเจ้าที่ซึ่งรักษาบริเวณทะเลสาบจันเสี้ยวกลางทะเลทรายหมิงซาซาน ไม่อนุญาตให้เล่าเรื่องเกี่ยวกับท่านให้ทุกคนฟัง จึงกลายเป็นเรื่องที่เหมือนกับขาดด้วนไปเฉยๆ ส่วนท่านอูดหรือว่าท่านซาอุด ลูกชายของท่านมูฮัมหมัดหัวหน้าเผ่าทรายทองนั้น ในอดีตชาตินับพันปีแล้วเป็นเพื่อนฝูงของกระผมอัตมภาพเอง ท่านเล่าว่าสมัยนั้นกระผมอัตมภาพเป็นหัวหน้าเผ่าอูฐขาว ด้วยความที่ว่าหัวหน้าเผ่าคนเดิมตายในการรบ ตนเองที่เป็นลูกชายจึงต้องรับภาระขึ้นเป็นหัวหน้าเผ่าตั้งแต่อายุยังน้อย ส่วนทางเผ่าทรายทองนั้นท่านหัวหน้ามูฮัมหมัดยังอยู่ แต่ด้วยความที่ว่าอายุไล่เลี่ยกันจึงคบหากับท่านซาอุดมากกว่า แล้วสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นก็ไม่สามารถที่จะเล่าได้ชัดเจนทั้งหมด แต่ว่าในส่วนที่แปลกก็คือว่า เมื่อขี่อูฐเดินในทะเลทรายหมิงซาซานนั้น เป็นตายเจ้าของอูฐก็ไม่ยอมมอบอูฐขาวตัวเดียวที่มีอยู่ให้แก่ผู้อื่น อย่างไรเสียก็ต้องให้กระผมอัตมภาพขึ้นไปนั่งอูฐตัวนั้น จะว่าไปแล้วกระผมอัตมภาพเองก็ไม่รู้ว่าในโลกนี้มีอูฐสีขาว เพราะว่าเห็นแต่สีน้ำตาลหรือว่าน้ำตาลปนดำเท่านั้น เมื่อได้ยินท่านซาอุดพูดถึงในเรื่องของเผ่าอูฐขาวก็ยังงงๆอยู่ คิดว่าเผ่านี้มีอูฐมากแล้วคนแต่งตัวสีขาวเพื่อป้องกันอากาศร้อนหรืออย่างไร พอมาเจออูฐสีขาวเข้าจริงๆก็ได้แต่นั่งงง แต่ว่าเมื่อขึ้นหลังไปแล้วก็เกิดความคุ้นเคยมาก สามารถที่จะปล่อยมือเพื่อถ่ายรูปได้โดยไม่ต้องเกาะกันชนิดแขนแทบเป็นตะคริวแบบคนอื่น มิหนำซ้ำเมื่ออูฐยังไม่ทันจะนั่งยังสามารถที่จะทิ้งตัวลงมาได้ไม่เหมือนคนอื่นเขา ก็แปลว่าความคุ้นเคยในอดีตนั้นส่งผลมาถึงในปัจจุบันด้วย แต่เรื่องพวกนี้ในเมื่อเล่าได้แค่ที่เล่า ก็คือเขาอนุญาตเท่าไรก็บอกได้เท่านั้น ก็เลยทำให้บางเรื่องเหมือนกับขาดหายไป หรือว่าเจตนาปกปิดแต่ไม่ใช่ เพราะว่าท่านทั้งหลายที่ฝึกทิพจักขุญาณได้อย่างแท้จริงนั้น จะประสบกับปัญหาใหญ่ที่ว่าบางเรื่องเรารู้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เขาให้บอกแค่หนึ่งแค่สองเปอร์เซ็นต์เท่านั้น เก็บเรื่องเอาไว้บางทีก็อกจะแตกตายเหมือนกัน แต่ว่าเรื่องพวกนี้เขาบอกอย่างไรต้องเป็นอย่างนั้นเท่านั้น ไม่เช่นนั้นถ้าใครไปฝ่าฝืนแล้วโดนลงโทษ ท่านทั้งหลายก็จะซาบซึ้งเองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมีอะไรบ้าง จึงต้องขออภัยในบางเรื่องที่พูดให้ชัดเจนไม่ได้ โดยเฉพาะเรื่องภาวะศึกภาวะสงคราม ก็พูดได้แค่ที่เคยบอกไปเท่านั้น สำหรับวันนี้ก็ขอเรียนถวายพระภิกษุสามเณรของเราและบอกกล่าวแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้